สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimi Fukuyume นะคะ เราจะอ่านบทนำแล้วก็บทที่หนึ่งไปพร้อมๆกันไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มีบทนำด้วยนะ บทนำนะคะ EP ยี่สิบเอ็ด Kimi Audiobook พิษรัก ฉบับนิยายนะคะ บทนำ เจ้าสาวแสนสวย คงปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้หญิงทุกคนในโลกใบนี้ ต่างก็ใฝ่ฝันอยากที่จะได้สวมใส่ชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ ชุดที่เปรียบเสมือนเจ้าหญิงในนิยาย ที่ควงคู่กับเจ้าชายสุดหล่อ ในพิธีวิวาห์ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตราบนิรันดร์ แต่บางทีความฝันกับความเป็นจริงมันช่างสวนทางกัน เมื่อวันนี้ชุดเจ้าสาวแสนสวยที่เจ้าของ มีรอยยิ้มทุกครั้งที่ได้มอง กลับต้องกลับต้องถูกวางทิ้งไว้ด้านในลึกสุดของตู้เสื้อผ้า เพื่อไม่ให้เจ้าของต้องรู้สึกเจ็บช้ำยามมองเห็น งานแต่งงานที่ต้องหยุดชะงักลงเพียงเพราะว่าที่เจ้าบ่าวไปทำผู้หญิงคนอื่นท้อง กิ้ง เสียงดังจากโทรศัพท์ที่ส่งเสียงปลุกตรงตามเวลา ทำให้ผู้หญิงที่มีร่องรอยของคราบน้ำตารีบคว้ามันมาปิดทันที ก่อนที่จะล้มตัวลงนอนบนเตียงกว้างอีกครั้ง แต่สายตากลับมองไปยังบานประตูห้องน้ำที่ปิดไม่สนิท พร้อมทั้งมีรอยพร้อมทั้งมีรองเท้าสลิปเปอร์ถูกถูกถอดวางไว้ เจ็บปวดที่งานแต่งงานต้องหยุดชะงัก และผู้หญิงอย่างเธอต้องกลายเป็นม่ายขันหมาก เพราะผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจอย่างที่สุด พี่เพพี่เปรมยังไม่ตื่นอีกหรอคะ เดี๋ยวไปทำงานสายนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นพิษร้ายที่ทำร้ายหัวใจของเธออย่างแสนสาหัส แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า เพราะพิษร้ายเปลี่ยนเป็นพิษรักทำให้หัวใจของเธอได้เรียนรู้คำว่ารักอีกครั้ง พิษรักที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคม จนทำให้หัวใจของเราเกือบตายลงกลางสนามรัก จบบทที่บทนำนะคะ คราวนี้ก็เป็นบทที่หนึ่งนะคะ บทนำแค่สองนาทีหนึ่งนาทีกว่า โอเค บทที่หนึ่ง เสียงจังหวะย่ำเท้าด้วยรองเท้าคัชชูส้นแหลม เรียกสายตาของพนักงานที่รอลิฟต์อยู่ใต้ตึกสูงใหญ่ได้เป็นอย่างดี พร้อมกับที่คนมองกลัวว่าสักวันส้นแหลมนั้นจะเผลอหักทำให้เรียวขางามล้มพับลงได้ แต่เจ้าของเรียวขาสวยก็ยังคงไม่สนใจ สายตาที่จ้องมองมาที่มีทั้งดีใจที่ได้พบเจอ หรือแม้แต่อิจฉาหน้าตาความสวยที่ตัวเองไม่อาจเทียบได้ คงไม่มีใครไม่สนใจผู้หญิงที่อยู่ในชุดเดรสตัวสวย โชว์สัดส่วนบาดใจ ชนิดผู้ที่ผู้หญิงอาจจะอิจฉา แต่สำหรับผู้ชายกลับเป็นอาหารตาชั้นดี เมื่อเธอคนนั้นเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยเก๋ตรงตามสไตล์ที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน และยังได้รับตำแหน่งจากผลโหวตทั่วประเทศ ให้ผู้หญิงเซ็กซี่อันดับสามจากนิตยสารของผู้ชายอีกต่างหาก ไม่มีใครหรอกที่จะไม่รู้จักหล่อน และก็ไม่มีใครที่ไม่อยากเก็บหล่อนไปฝัน ติ้ง เสียงสัญญาณเตือนทำให้หลากหลายสายตาเลิกจ้องมอง ก่อนที่จะพยายามพาตัวเองเข้าไปในกล่องลิฟต์ เพื่อที่จะไปให้ทันตอกบัตรเข้าทำงาน ไม่เหมือนผู้หญิงสวยเซ็กซี่ที่ยังคงวางสีหน้าเรียบเฉย ไม่ได้เดือดร้อนเหมือนพนักงานทั่วไป เชิญครับคุณณภัทร ขอบคุณค่ะ รอยยิ้มบนใบหน้าสวยส่งยิ้มให้พนักงานที่คอยอำนวยความสะดวกให้เล็กน้อย ก่อนจะกดปุ่มให้บานประตูลิฟต์เลื่อนปิด พร้อมทั้งกดตัวเลขชั้นที่เธอต้องไปพบ ว่าพบผู้ว่าจ้างในโฆษณาตัวใหม่ ที่ช่างกล้าให้นางร้ายของวงการบันเทิงไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า รถยนต์นำเข้ารุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทวณิชากรกรุ๊ป ณภัทร ธรณิศร นางร้ายน้องใหม่ของวงการบันเทิง ที่เพิ่งเข้ามาในวงการแค่เพียงสองปี แต่ฝีมือการแสดงเป็นที่ยอมรับอย่างรวดเร็ว ปีแรกการันตีด้วยรางวัลดาวรุ่งของวงการ และปีที่สองรางวัลนางร้ายยอดเยี่ยม บวกกับใบหน้าสวย ดวงตาแสดงความรู้สึกได้ดีเยี่ยม พร้อมทั้งรูปร่างที่ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็ดูดีไปเสียหมด แถมสัดส่วนรูปร่างยามที่ถ่ายปกหนังสือ คอนเซปต์เซ็กซี่ยังดึงดูดสายตาได้เป็นอย่างดี ติ้ง ประตูลิฟต์เลื่อนเปิดออกทันทีที่เคลื่อนมาถึงชั้นที่ถูกกดเอาไว้ แว่นกันแดดสีชาบนใบหน้าถูกจัดการเก็บไว้ในกระเป๋าสะพาย พร้อมทั้งส่งหญิงส่งยิ้มให้ผู้หญิงวัยกลางคนที่อยู่ในชุดสูทของพนักงานบริษัทที่คงมาต้อนรับเธอ เชิญคุณณภัทรที่ห้องท่านท่านรองประธานเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช้เวลาไม่นานเธอก็มายืนอยู่ตรงหน้าบานประตูหรูที่มีป้ายบอกตำแหน่ง รองประธานบริษัทวณิชากรกรุ๊ป ก่อนที่บานประตูจะถูกเปิดออกด้วยฝีมือของเลขา เมื่อได้ยินเสียงอนุญาตจากเจ้าของห้องทำงาน ห้องทำงานเรียบหรูที่มีโมเดลรถยนต์ วางเรียงรายทำให้เธออดจะยิ้มออกมาไม่ได้ ก่อนที่ดวงตาหวานจะมองผู้หญิงสาวสวยที่ยังคงอ่านเอกสาร ถึงแม้ว่าเธอจะเข้ามาในห้องทำงานแล้วก็ตามที แพทมาแล้วนะคะ พี่รู้แล้วค่ะ ทำไมไม่นั่งคะ เจ้าของห้องยังไม่อนุญาต แพทจะนั่งได้ยังไงกันคะพี่ทิชา แพทแกล้งเย้าแหย่รองประธานบริษัทที่กำลังส่งรอยยิ้มมาให้ ก่อนจะสั่งให้เลขานำน้ำส้มคั้นสดเข้ามารับแขกคนสำคัญ ทำเหมือนเราเป็นคนอื่นคนไกลกันไปได้ ขอโทษทีนะคะ ที่พี่ต้องแทรกคิวแพท สำหรับพี่รหัส น้อยกว่านี้ได้ยังไงกันคะ ว่าแต่นึกยังไงอยากได้นางร้ายมาเป็นพรีเซนเตอร์รถหรู เธอสงสัยในสิ่งที่พี่รหัสต้องการ ตอนแรกที่ได้รับสายยังไม่อยากจะเชื่ออยู่เลย พี่เลือกเพราะแพทเป็นแพท คำพูดของรองประธานบริษัทนำเข้ารถยนต์ยักษ์ใหญ่ ไม่ทำให้นางร้ายหน้าสวยเข้าใจแต่อย่างใด แถมยังเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ทำงานจ้องหน้ากันซะอย่างนั้น ไม่ใช่เลือกแพทเพราะแพทเป็นน้องรหัสพี่ทิชา แพทไม่ได้เป็นนางเอกที่จะมากระตุ้นยอดขายรถยนต์ให้บริษัทพี่ได้นะคะ รถยนต์ตัวใหม่เป็นรถสปอร์ตสวยเฉี่ยว เปรียบเหมือนสาวสมัยใหม่ที่คล่องตัวสูง พี่อยากได้พรีเซนเตอร์ที่ทำให้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายมองแล้วเคลิบแล้วเคลิบเคลิ้มฝัน พี่ทิชาเลยเลือกแพท หรือแพทไม่ได้เป็นอย่างที่พี่พูดแล้ว ทิชากรไม่ได้รับคำตอบออกมาจากนางร้ายหน้าสวย นอกจากรอยยิ้มตรงมุมปากเท่านั้น ผู้หญิงแบบรุ่นน้องของเธอนั้นหาได้ยากยิ่ง หล่อนสวยหล่อนกล้าหล่อนช่างเซ็กซี่ได้ยามที่หล่อนต้องการให้คนที่หล่อนอยากได้ตกป่วงเสน่ห์ และหลายครั้งหล่อนช่างร้ายกาจได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แต่จะมีอยู่เรื่องเดียวที่น้องรหัสของเธอไม่ยอมฉลาดขึ้นมาเสียที นางร้ายหน้าสวยแอบชอบแอบรักผู้หญิงที่เธอไม่เห็นว่าจะคู่ควรกับหล่อนตรงไหน แพทก็เป็นแพทค่ะ เพียงแต่ตอนนี้แพทเป็นผู้ใหญ่ขึ้น อย่างนั้นแพทก็ควรรู้แล้วสิว่าผู้จัดการส่วนตัวของแพทเป็นผู้หญิงที่แพทควรจะมอบหัวใจให้ไหม นี่คงเป็นเรื่องเดียวที่ชากรไม่เข้าใจรุ่นน้องสายรหัสเลยสักนิด หล่อนสวยหล่อนเซ็กซี่ แต่หล่อนกลับเลือกที่จะแอบรักเพื่อนสนิท ที่ตอนนี้กลายเป็นผู้จัดการส่วนตัวของหล่อน และที่สำคัญ นางร้ายหน้าสวยกลับไม่ยอมรับว่าผู้หญิงที่หล่อนแอบหลงรัก ไม่ได้หวานน่ารักอย่างที่หล่อนเห็นเลยสักทีเดียว น้ำดีกับแพทมากค่ะพี่ทิชา แพทชอบคนอ่อนโยน แพทคิดว่าแอบรักคนไม่ผิด ตามใจแล้วกัน แล้ววันนี้ผู้จัดการไม่มาด้วยกันล่ะ น้ำติดธุระส่วนตัวค่ะ แปลกนะ ผู้จัดการส่วนตัวปล่อยให้ดารานักแสดงในสังกัดไปไหนมาไหนคนเดียว พี่ทิชาคะ แพทขอร้องเถอะค่ะ อย่าอคติกับน้ำเลยนะคะ แพทยังคงพยายามให้ผู้หญิงที่ตัวเองนับถือเป็นพี่สาว มองคนที่เธอแอบรักมานานถึงสามปีดีขึ้นมากกว่านี้ เธอไม่เห็นน้ำจะนิสัยไม่ดีตรงไหน ออกจะนุ่มนวลอ่อนหวาน เป็นผู้หญิงที่เธออยากได้เป็นคนรัก แต่แค่ไม่กล้าเอ่ยบอกรักออกไป เพียงเพราะกลัวว่าหากบอกออกไปแล้ว แม้แต่ความเป็นเพื่อนของเราก็ขาดสะบั้นลง เพราะหากเป็นอย่างนั้นเธอคงเจ็บปวดน่าดู หลังจากพูดคุยกับรุ่นพี่สายรหัสคนสวยเสร็จเรียบร้อย แพทก็ตัดสินใจกลับมาคอนโดส่วนตัว เมื่อวันนี้เธอว่างทั้งวัน ไม่ต้องวิ่งวุ่นกับงานอีเวนต์ เหมือนอย่างหลายวันก่อน ที่ผู้จัดการส่วนตัวไม่ได้ปรึกษา ทำให้วันนั้นตารางงานรวนกันไปหมด น้ำ ยังไม่ทันที่จะได้คิดอะไรมากไปกว่านี้ เธอกลับมีรอยยิ้มขึ้นมาบนใบหน้าทันทีที่เห็นผู้จัดการส่วนตัวที่พ่วงตำแหน่งเพื่อนสนิท และยังเป็นคนที่เธอแอบรักอยู่ในห้อง กลับมาแล้วหรอ น้ำซื้อของโปรดแพทมาด้วยนะ เสียงหวานๆและรอยยิ้มอ่อนโยนทำให้เจ้าของห้องแทบไม่ต้องคิดอะไรเลย นอกจากเดินเข้าไปใกล้มองดูผู้หญิงร่างบาง กลิ่นกายหอมจัดแจงอาหารหน้าตาน่าทาน ไหนบอกวันนี้มีธุระไง เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ น้ำคงไม่สำคัญ เสียงแผ่วเบาน้อยอกน้อยใจของผู้หญิงที่แอบรัก ทำให้แพทรีบเข้าไปจับมือนุ่มมากอบกุมเอาไว้ทันที น้ำสำคัญสำหรับแพทเสมอนะ คงมีแต่แพทที่เห็นว่าน้ำสำคัญ คนอื่นคงไม่คิดอย่างนั้น <coughs> หยาดน้ำตาที่ไหลรินของผู้หญิงที่แอบรัก ทำให้แพทรวบตัวหล่อนเข้ามาในอ้อมกอดเพื่อปลอบประโลมทันที ถึงจะรู้สึกเจ็บแบบที่คนในอ้อมแขนพูดถึงคนอื่น แต่เธอก็ยังไม่ชอบให้ผู้หญิงคนนี้มีน้ำตาอยู่อยู่ดี ไม่อยากเห็นความเจ็บปวดผ่านทางดวงตาหวานๆอ่อนโยนที่หลงเสน่ห์ตั้งแต่แรกเห็น <coughs> เป็นไปได้ไหมที่จะได้ดูแลหัวใจของผู้หญิงที่แอบหลงรักมาตลอดสักที ไม่ใช่ต้องทนกักเก็บความรู้สึกเอาไว้อยู่อย่างนี้ โรงพยาบาลเอกชนเซนคิงเซนยังคงมีคนไข้ที่มารอรับบริการ ถึงแม้ว่า เวลาจะล่วงเลยมาเกือบห้าโมงเย็น รวมไปถึงแผนกศูนย์หัวใจของทางโรงพยาบาล ที่ยังคงมีคนไข้สูงวัยอีกสองท่าน มารอรับการตรวจวินิจฉัย และหนึ่งในทีมแพทย์ทางด้านโรคหัวใจของโรงพยาบาล มีแพทย์หญิงเปรมศินี โชติพิจารณ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจรวมอยู่ด้วย ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูขออนุญาตทำให้คุณหมอเจ้าของห้องตรวจที่เพิ่งตรวจคนไข้รายสุดท้ายปรับสีหน้าราบเรียบขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมทั้งสวมใส่เสื้อกาวน์ให้เรียบร้อยมากกว่าเดิม เปรม อ้าว ระดาเองเหรอ นึกว่าเป็นพยาบาลมาแจ้งยังมีคนไข้ให้ตรวจ พักบ้างเถอะว่าที่เจ้าสาว คำพูดเย้าแหย่ของเพื่อนสนิททำให้หมอเปรมสินีอดที่จะมีสีหน้าแดงระเรื่อไม่ได้ ตอนนี้คงไม่ใช่แค่หมอเปรมสินีที่ตื่นเต้น ที่จะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์แต่บรรดาเพื่อนสนิทต่างก็ตื่นเต้นไม่ต่างกัน ที่จะได้เห็นเธอสวมชุดเจ้าสาวแสนสวย อีกตั้งสองสัปดาห์กว่าจะถึงวันพิธี แทนมันโทรมาชวนไปกินมื้อค่ำด้วยกันว่างหรือเปล่าล่ะ วันนี้ไม่ได้ พี่วัดบอกว่าจะมารับน่ะ เมื่อก่อนว่างตลอด เดี๋ยวนี้พอจะเป็นเจ้าสาวเข้าหน่อย มีสารถีคอยรับคอยส่งนะ กล้าแซวเหรอคะคุณหมอฟ้าลดา พูดเรื่องจริง เดี๋ยวฉันบอกแทนมันให้ โอเค บอกแทนว่าสนุกกันในงานปาร์ตี้สละโสดแล้วกันนะ หมอเปรมสินีมองคุณหมอนางฟ้าประจำโรงพยาบาลเดินออกไปจากห้องตรวจทันทีที่เสร็จเรื่องพูดคุยกัน ก่อนที่เธอจะเริ่มเก็บของบนโต๊ะทำงานบ้างเหมือนกัน เมื่อว่าที่เจ้าบ่าวส่งข้อความมาตามที่ได้นัดกันไว้ ผู้ชายร่างสูงในชุดสูทเนื้อดีที่ยืนรออยู่ ทำให้หมอเปรมสินีรีบก้าวเท้าเข้าไปหา ก่อนจะส่งกระเป๋าเอกสารให้ว่าที่เจ้าบ่าวที่ส่งยิ้มอบอุ่นรอเธออยู่ก่อนแล้ว พี่ช่วยถือครับ ขอบคุณค่ะพี่วัด วันนี้ไม่มีประชุมหรอคะ ไม่ครับ วันนี้พี่อยากทานข้าวกับน้องเปรม ทวัชชายหนุ่มวัยสามสิบห้า เป็นหนึ่งในนัก เป็นหนึ่งในนักธุรกิจดาวรุ่งที่ถูกจับตามอง ถึงแม้ว่าเขาแทบจะไม่ต้องสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่เลยก็ตาม ในเมื่อเขาเป็นทายาทสืบทอดกิจการของครอบครัว จึงไม่แปลกเลยที่นักธุรกิจรูปหล่อจะเคยมีข่าวควงสาวๆมาก่อน แต่เมื่อพบกับแพทย์หญิงเปรมสินี เขาก็ไม่เคยมีข่าวคราวออกมาอีกเลย เปรมนึกว่าพี่วัดจะยุ่ง เลยไม่ได้คิดว่าคิดไว้ว่าจะทานอะไรค่ะ เราไปทานอาหารในห้างใกล้ๆดีไหมครับ น้องเปรมจะได้ไม่ต้องเดินทางเหนื่อยด้วย ทวัชรีบเข้าไปเปิดประตูรถยนต์ให้แฟนสาวทันทีที่เดินคุยกันมาถึงลานจอดรถ ขอบคุณค่ะพี่วัด หมอเปรมสินีส่งยิ้มหวานให้กับแฟนหนุ่ม เมื่อการกระทำทุกอย่างของเขานั้นยังไม่เคยเปลี่ยน วันแรกที่ตกลงคบกันเป็นยังไง วันนี้ก็ยังคงเป็นอย่างนั้น เขาทั้งเอาใจอ่อนโยน จนเธอยอมตกลงตกลงตอบรับคำขอแต่งงาน ร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนที่ถึงแม้จะมีคนเข้าใช้บริการเยอะ แต่ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทวัชที่จะเลือกที่นั่งที่เป็นส่วนตัวสำหรับเขาและคนรัก พี่สั่งอาหารให้น้องเปรมเลยแล้วกันนะครับ หมอเปรมไม่ได้ตอบรับแฟนหนุ่มออกไป นอกจากส่งส่งยิ้มให้เหมือนอย่างเคย ถึงแม้เธอจะไม่ค่อยชอบนิสัยที่เขามักจะถือสิทธิ์เรื่องที่ควรจะถามไถ่ความสมัครใจว่าเธออยากทานอาหารอิตาเลียนหรือเปล่า ไม่ใช่เขาอยากทานแล้วก็พาเธอเข้ามาในร้านแบบนี้ แต่ในเมื่อเราใกล้จะแต่งงานกัน เธอเลยเลือกที่จะปล่อยผ่านมันไป น้องเปรมจะจัดงานปาร์ตี้สละโสดที่ไหนครับ เพื่อนๆอยากจัดในคลับกันค่ะ จะดีเหรอ น้องเปรมเป็นหมอนะครับ พี่ไม่อยากให้คนอื่นมองน้องเปรมไม่ดี ทวัชบรรจงตักอาหารโปรดของตัวเองใส่จานของแฟนสาว พร้อมทั้งพูดคุยไปด้วย เขาไม่ปฏิเสธว่าเขาหลงเสน่ห์คุณหมอเปรม ที่ไม่ได้มีแค่ความสวย แต่คุณหมอคนนี้เป็นผู้หญิงนิ่ง สุขุมมีเหตุผล วางตัวดีจนทำให้เขาเดินหน้าจีบเต็มกำลัง และในที่สุด กลุ่มเพื่อนของคุณหมอเปรมก็ช่วยกันเชียร์ เขาจึงมีโอกาสคบหากับว่าที่เจ้าสาวแสนสวย ปาร์ตี้สละโสดนะคะพี่วัด โอเคครับ พี่แค่เป็นห่วง ที่สำคัญน้องเปรมเป็นคนหมอด้วย เปรมเคยบอกพี่วัดแล้ว นอกเวลางานเปรมก็คือเปรมไม่ได้เป็นแพทย์หญิงเปรมสินี พี่ขอโทษครับ น้องเปรมให้อภัยพี่เถอะนะครับ เสียงง้อของแฟนหนุ่มตรงหน้าที่เข้ามากอบกุม ทำให้หมอเปรมส่งยิ้มให้ <coughs> ก่อนจะดึงมือออกมาอย่าง นุ่มนวลไม่ให้ดูน่าเกลียดจนเกินไป รีบทานรีบทานกันเถอะค่ะ เปรมอยากพักผ่อน ครับ วันนี้เปรมเหนื่อยจริงๆค่ะพี่วัด หมอเปรมย้ำให้ผู้ชายที่นั่งตรงข้ามกันได้รู้ ว่าเธออยากพักผ่อนจริงๆ ไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำ ทั้งๆที่เขารีบเคลียร์งานเพื่อมาหาเธอ และอยากใช้เวลาด้วยกัน เธอมองแฟนหนุ่มที่เรียกบริกรมาเช็ค บิล ก่อนจะแอบถอนหายใจออกมาเล็กน้อย นิสัยของเธอไม่ได้ดีเลิศอย่างที่ใครคิดหรอกนะ เธอไม่ได้เป็นคนที่จะโอนอ่อนโอนอ่อนผ่อนตามความคิดของใคร เพียงแต่เธอเลือกที่จะแสดงความดื้อดึงออกมาให้คนภายนอกรู้ ตอนไหนก็เท่านั้นเอง ครับ พี่จะไปส่งน้องเปรมค่ะ รถยนต์คันหรูแล่นเข้ามาในลานจอดรถของคอนโด ทันทีที่ผ่านระบบรักษาความปลอดภัย เมื่อว่าที่เจ้าสาวของเขาแสดงคีย์การ์ดให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้รู้ ว่าเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับเธอ บางทีเขาก็หงุดหงิดบ้างที่ต้องเจอแบบนี้ทุกครั้งที่มาหาแฟนสาว เราจะแต่งงานกันแล้ว น้องเปรมยังไม่ไว้ใจให้พี่ถือคีย์การ์ดห้องของน้องเปรมอีกหรอครับ รอให้ถึงวันนั้นก่อนนะคะ ทวัชถอนหายใจออกมาเล็กน้อยกับคำตอบของแฟนสาว แต่เขาก็ยังทำหน้าที่ว่าที่เจ้าบ่าวดีเยี่ยม ด้วยการเปิดประตูรถยนต์ให้คนรัก ครับ พี่จะรอให้ถึงวันนั้นของเรา เปรมไปก่อนนะคะพี่วัด พี่ขอ good night kiss หน่อยได้ไหมครับ ทวัชส่งยิ้มให้แฟนสาวที่เขารอคำตอบอยู่ คุณหมอเปรมเป็นผู้หญิงที่เขาไม่กล้าทำนิสัยแบบเดิมๆอย่างที่เคยทำผู้หญิงคนอื่น เมื่อเธอเป็นผู้หญิงเพียบพร้อมที่เขาควรทะนุถนอมรอให้ถึงวันแต่งงานของเรา กู๊ดไนท์ค่ะพี่วัด หลับฝันดีนะครับ คุณหมอสุดที่รักของพี่ ทวัชหอมแก้มนุ่มของว่าที่เจ้าสาวเต็มฟอด เมื่อนานๆทีเขาจะได้มีโอกาสแตะเนื้อต้องตัวก็ต้องไม่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้ ทวัชมองแผ่นหลังบางของแฟนสาวที่หายลับไปหลังบานประตู ก่อนที่เขาจะหมุนตัวเดินออกมาจากคอนโดบ้างเหมือนกัน โทรศัพท์ส่วนตัวเครื่องบางรุ่นใหม่ล่าสุดถูกต่อสายออกไปหากลุ่มเพื่อนสนิท เมื่อยังไม่ถึงเวลาที่เขาอยากพักผ่อนเหมือนอย่างแฟนสาวที่คงเพลียจากการทำงาน โอเค เจอกันที่เดิม ทวัชวางสายทันทีที่รู้จุดหมายปลายทางของค่ำคืนนี้ อีกสองสัปดาห์กว่าๆเขาจะเข้าพิธีวิวาห์ ดังนั้นทุกค่ำคืนหลังจากนี้คือปาร์ตี้สละโสดของเขาเลยก็ว่าได้ จบบทที่หนึ่งนะคะ เอาล่ะ เราจะ อืม ข้อแตกต่างของนิยายกับซีรีส์นะคะทุกคน คือ นิยายจะมีหมอฟ้าลดา ส่วนซีรีส์เขาจะตัดหมอฟ้าลดาออกเลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันจะตีกันหรือเปล่ากับเรื่องก่อนไม่รู้นะ แต่ว่าก็คือเขาตัดออกเลย ไม่ไม่เห็นพูดถึงหมอฟ้าลดาเลย มีแค่หมอแทนกับหมอโบมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ในซีรีส์อ่ะ ก็ต้องไปรอลุ้นนะคะ ว่าในซีรีส์เขาจะตัดอะไรบ้าง ดัดแปลงแบบไหนก็ต้องลุ้นกันนะคะ อันนี้แค่ตอนแรกนะคะ นี่ยังไม่ถึงซียังไม่ครบตอน แรกของซีรีส์เลยนะคะ ตอนแรกนิยายนี่สั้นมากเลยนะคะ เผื่ออาจจะประมาณ ตอนแรกของซีรีส์นี่ อาจจะ เยอะอาจจะ หลายตอนมั้ง เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ ว่านิยายเนี่ย มันจะ ถึงไหนนะคะ เอาละเลยบอกว่า เราจะอ่านเรื่องละสิบตอนนะคะทุกคน ดังนั้นเรื่องนี้ก็สิบตอนเช่นกันนะคะ ก็รอรอลุ้นกันเลยนะคะว่า ในสิบตอนนั้นจะเจอฉาก เอ็น ซี หรือเปล่า ไอเรื่องเมื่อกี้นะคะ Somewhere เราก็เพิ่งอ่านไปแบบท้ายๆก็เพิ่งรู้ว่ามีมีฉาก เอ็น ซี นะคะ นี่คือ เราอ่านมานานแล้วลืมหมดแล้ว อันนี้เรื่องนี้ก็เหมือนกันพิษรักเราก็อ่านมานานแล้วจบลืมเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราอ่านมันจะเหมือนสปอยแล้วก็ก็เลยอ่านก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะทุกคน